สวัสดีครับ วันนี้พวกเราครับเป็นตัวแทนจากโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมานะครับผมโดยกับผมนายณัฐพงศ์สุธรรมโนครับ
และดิฉันนางสาวณัฐนันท์เจริญชัยมงคลค่ะ
ตอนนี้พวกเราครับกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองครับผม
และในวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้แล้ว เราเข้าไปดูกันเลย
ไปเลย อ่ะค่ะ แล้วในตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่หน้าโรงเรียนอัสสัมชัญแล้วค่ะ
ใช่ครับผมตอนนี้ครับเราอยู่หน้าเรียนอัสสัมชัญแล้วจริงๆนะครับ ในตอนนี้ครับและอีกสักครู่ครับเราจะได้ไปรับชมกันว่าในโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาครับมีตึกอะไรน่าสนใจกันบ้างครับไปชมกันเลยครับ แล้วสำหรับในตอนนี้นะครับ พวกเรามาอยู่ตรงบริเวณอาคารตึกเรยีนาเชลลีนะครับผมโดยตึกอันนี้ เรยีนาเชลลีนี้นะครับ อยู่บริเวณทางหน้า หน้าสุดของโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาครับ โดยถ้าถ้าเราแค่ผ่านขับรถผ่านไปเราก็จะมองเห็นตึกนี้เป็นตึกแรกเลยครับผม แล้วเรามาดูซิว่าตึกนี้ เป็นตึกของตอนนี้ครับตึกเรยีนาเป็นตึกของระดับชั้นม สี่ ถึงม หก ครับ โดยแต่ละชั้นก็จะมีความก็จะมีบางสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างกันออกไปครับ โดยชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกจะเป็นลานอเนกประสงค์สำหรับให้ ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก ได้มาเข้าแถวรวมและพูดคุยกันต่างๆครับ แล้วต่อมาในชั้นที่สองครับก็จะมีห้องปกครองย่อย ห้องทะเบียน แล้วก็ห้องประชุมเซนต์โจเซฟอยู่ชั้นสองทางด้านนี้ครับผม แล้วสำหรับชั้นสามนะครับ ก็จะเป็น ชั้นระดับของมัธยมศึกษาปีที่สี่ โดยจะมีห้องพระครู แล้วก็ห้องม สี่ทับหนึ่งถึงม สี่ทับแปดครับ แล้วต่อมาสำหรับชั้นที่สี่นะครับ เป็นชั้นของมัธยมศึกษาปีที่ห้าครับ ก็จะมีห้องพระครู ห้องน้ำชาย แล้วก็ห้องม ห้าทับหนึ่งถึงม ห้าทับแปดครับ แล้วสำหรับชั้นที่ห้านะครับ ก็จะเป็น ชั้นสำหรับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ โดยจะมีห้องพระครู ห้องน้ำหญิง แล้วก็ ห้องม หกทับหนึ่งถึงม หกทับแปดครับ แล้วสำหรับชั้นสุดท้ายครับ ชั้นนี้ครับจะมีหลากหลายห้องทีเดียวครับ โดยจะมีห้องแรกเป็นห้องเคมี ห้องฟิสิกส์ ห้องชีวะ ห้องการงาน ห้องคอมสองห้อง และรวมถึงห้อง gifted ตั้งแต่ม สี่ถึงม หกครับ
สถานที่นี้นะคะชื่อว่าอาคารสระว่ายน้ำค่ะ โดยจะติดอยู่กับตึกเลยีนานะคะ
เออใช่ไหม
โดยชั้นล่างของสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะประกอบด้วยห้องดนตรี ห้องนาฏศิลป์แล้วก็ห้องศิลปะค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรสลินเชียง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่ สามสิบเอ็ด วันนี้ดิฉันอยู่ที่ตึกฮิรันสมโภชค่ะ เป็นที่ทำการแผนกอนุบาล ก่อตั้งเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ยังมีของเล่นให้น้องๆเล่นอีกค่ะ อยู่หลังตึกอัสสัมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวหาสินีเวโพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงตึกอัสสัมชัญนะคะ ตึกอัสสัมชัญเป็นตึกแรกของโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาก่อตั้งขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ เป็นตึกสีขาวสามชั้นนะคะ ซึ่งเป็นที่ทำการของอธิการ แผนก ทะเบียน การเงิน ประชาสัมพันธ์ และธุรการค่ะ และยังเป็นตึกเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณพัฒน์มาแสงวันทองนะคะ มาจากมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่เจ็ด ตอนนี้นะคะ ดิฉันมายืนอยู่ด้านหน้าอาคารสิรินธรค่ะ โดยอาคารสิรินธรถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยจะอยู่ระหว่างอาคารอัสสัมชัญและอาคารอาแลงวากาแวค่ะ โดยมีทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะ โดยชั้นแรกเป็นโรงอาหาร และมีชั้นลอยเป็นโรงอาหารสำหรับคุณครูค่ะ ชั้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นห้องสมุดโรงเรียนค่ะ ชั้นที่สามเป็นห้องคอมพิวเตอร์และห้อง ไอ ที Genius รวมถึงมีห้องพยาบาลด้วยค่ะ ชั้นที่สี่เป็นหอประชุมอเวมาริอาฮอลล์และมีเซนต์หลุยส์ Meeting Room ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนันท์เจริญชัยมงคล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่แปดค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตึกอาแลงวังกาแวค่ะ ตึกนี้นะคะสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และเป็นที่ทำการและอาคารเรียนของแผนก English Program ค่ะ ชั้นหนึ่งเป็นห้องปกครองและห้องพักครูชาวต่างชาติค่ะ ชั้นสองเป็นห้อง Sci Lab และห้องเรียนของประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามค่ะ ชั้นสามเป็นห้องเรียนของประถมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ชั้นสี่เป็นห้องเรียนของมัธยมศึกษาปีที่สองถึงสามค่ะ และมีห้องพักครูจีนและห้องพักครูประจำชั้นของแผนก English Program ค่ะ
ในตอนนี้ครับพวกเรามาได้มาถึงตึกอาคารคาเบียนะครับ ซึ่งตึกนี้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ โดยตึกนี้นะครับจะเชื่อมติดระหว่างสองตึกด้วยกัน มีทั้งตึกสพันยูที่อยู่ทางด้านนี้ครับ และอีกตึกหนึ่งคือตึกอาแรงวากาแว นะครับ โดยตึกอาคารคาเบียนี้ครับเป็นสถานที่เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
ก็ตอนนี้อยู่กันที่ตึกวิพันยูนะครับ ซึ่งชั้นแรก ก็มีไว้สำหรับเป็นห้องของฝ่ายวิชาการ ฝ่ายปกครอง ฝ่ายกิจกรรม ก็ห้องผลิตเอกสารครับ ก็ห้องพักครู ส่วนชั้นที่สองครับเป็นห้องพักครูชาวต่างชาติ อ่าห้องงานอภิบาล แล้วก็ห้องศักยภาพ ส่วนชั้นที่สามครับก็เป็น ห้องการทดลองวิทยาศาสตร์ แล้วก็ห้องการหกรรม ชั้นที่สี่ จะเป็น รู้สึกจะเป็นห้อง ของ gifted ระดับชั้นตั้งแต่ม หนึ่งถึงม สาม แล้วก็ห้องไว้สำหรับในการเรียนคีย์บอร์ดส่วนชั้นห้าก็จะเป็น ห้องประชุมครับ
สวัสดีครับ และในตอนนี้เราอยู่ที่หน้านักบุญหลุยมารีกียองเดอมงฟอร์ตนะครับกับผมนาย Kasama Sukchai ครับคติประจำใจของท่านคือ God Alone นะครับ ตึกนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ตึกนี้จะเป็นที่ศึกษาของระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมานาทองหลาง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่สี่สิบหกค่ะ วันนี้นะดิฉันจะมาแนะนำอาคารเสนานานะคะ ซึ่งเป็นหอพักหญิง เอ่ออยู่หลังอาคารคาเบียนค่ะ แล้วก็หน้าหน้าหอพักหญิงนะคะ จะมีของเล่นของระดับชั้นประถม
ค่ะและในตอนนี้นะคะดิฉันมายืนอยู่ด้านหน้าโรงยิมเนเซียมซิมิออนนะคะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการเรียนวิชาพละ และก็เป็นสถานที่ที่ใช้ฝึก บาสเกตบอลสำหรับนักกีฬาช้างเผือกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกรวัฒน์ศรีพุทธิรัตน์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่สามครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตึกหอพักชายหรือ อาคารเซนหลุย ซึ่งข้างในก็จะเป็นที่สำหรับหอพักชายได้พักอาศัยกันครับ ซึ่งชั้นล่างก็จะเป็นห้องห้องอาบน้ำ ฟิตเนส แล้วก็ห้องทานอาหาร แล้วก็ชั้นบนก็จะเป็น ที่พักสำหรับหอ ผู้ชายนักเรียนชายต่างๆ แล้วก็ ครูประจำหอครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกฤทัยมเริงสิทธิ์ค่ะ เลขที่ หก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามหลังของโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาค่ะ สนามหลังนี้นะคะ เอาไว้ใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆ ค่ะ เช่น งานกีฬาสี งานอัสสัมชัญไนท์หรืองานเปิดปิดกองลูกเสือค่ะ และยังใช้เป็นบริเวณออกกำลังกายให้กับเด็กหอและ นักกีฬาของโรงเรียนค่ะ